6 เดือนควรจะย่อยสลาย
ก็ว่าอยู่ว่ามันสีฮ้อนแต่ว่าก็โฮดซุมือแหม่ก็โฮดซุมือ
โอ้มันก็สิเย็นคือเก่า
เออก็คิดว่า
หดแล้วครับกวางที่สำคัญก็คือ ดิน
เจ้ามาโดนหรอวะนาย
แป๊บนึง นี่พญายทำสระได้
เด็กหน่อย
สองอัน
แต่ว่ากินนู้นกินของข่อยแม่
แดงข่อยมาเมื่อนั้นถ้าข่อยพลาดนิดเดียวเนี่ย เกี้ยงเป็นเกี้ยงยอดมัน เมื่อนั้นไปฉีดยาละเข้าไปย่างเข้าไปส่งไฟไป ถ้าเจ็บไม่กินนู้นเนี่ยบู๊ยเต็มยอดข่อยเท อันนั้นออกเลยข่อยใส่ แมน
กินนู้นแดงหรือกินนู้นดำ
คือปรับดินใช่บ่มีผลต่อการปลูกทุเรียนว่า ไม่ตาย100%ไหม
เล่นกันล่ะ อันว่าตาย100%นี่เฮา
องค์ประกอบมันหลายอย่าง
แต่ว่าตัวนี้เนี่ย
ปรับดิน
มันจะทำให้มันรอด มันจะมีโอกาสรอดสูงขึ้น
ช่วยให้รอดสูงขึ้น
เพราะว่าครับ
ว่าชื่อคือเร่งราก
ทุเรียนมันขึ้นอยู่กับค่า pH ของดิน
แม่
ถ้าค่า pH ของดินอยู่5.5ถึง 6.5 หรือบ่เกิน7เนี่ยจะดี แต่ว่าถ้ามันเป็นด่างมือใดเข้มมือจบ แต่ว่าถ้าดินเป็นกรดมันยังเติบโตไปได้ เพียงแต่ว่าแร่ธาตุบางตัวเนี่ยมันจะ
เขามีแนววัดดินบ่
นี่อยู่เอาง่ายๆว่า
เขาบ่ได้ตวงตัวนี้
ถ้า 20 20 ลิตรเนี่ย
ยัง เนาะ
20 ลิตรให้ใส่ตัวนี้ 40 ซีซีอยู่ในนี่100 100ซีซี40 ซีซีฉีดได้ไรหนึ่ง มันประหยัด
40 40ก็ทำออกแบ่งออกเป็นสามกักแบ่งออกเป็นสามส่วน
นี่เดียว
ต่อน้ำ60 ลิตร
แม่น
โอเคเข้าใจ
เขาต้องเติมทุกมือบ่
บัว
หรือว่าเฉพาะตอนปลูก
เฉพาะตอนปลูกกับเดือนละเชีย
หมายความว่าขวด
ปุ๋ยแต่ว่าไตรโคเดอร์มาคือเชื้อราตัวดี เขาล่องเลย
อันนี้คือเอามาล่องปลูกแล้วก็ให้ไว้น้ำเล่นบ่
อันนี้ก็คือขาเชื้อ
แมนมันต้องสั่งมาให้แต่ว่าตัวนี้คือของเขาใส่ทุกเดือน
โอ้ตัวใส่แล้วตัวก็เลยให้
จริง ๆ มันละลายใส่นี่ก็ได้แต่ว่าเขาห้วยเลยเนี่ย
ไตรโคโดมา
ใช่
นี่ประสิทธิภาพคือเฮ็ดหยังก่อน
ขาเชื้อรา
ฆ่าเชื้อรา
แมนตัวนี้มันเป็นราตัวดีเขาเรียกว่าราเขียว ในกลุ่มที่เฮ็ดทุเรียนเขาเจ้าอยากต้องมีตัวนี้ นี่ในกลุ่มที่เขาเฮ็ดแบบ ชีวภาพ ที่เขาบ่ใส่สารเคมีแต่ว่ามันก็ทุเรียนมันก็ต้องมีทั้งเคมีทั้งชีวภาพ
เวชศาสตร์
สิไปเอาแต่ชีวภาพอย่างเดียวเนี่ยไปว่ารอด
มียูเรียอย่างนี้ก็บ่งามเนี่ยเขา บ่ได้กินห่วงบ่ได้กิน <laughs> บ่ได้กินพร้อม
ตัวนี้คือ สตาร์เขาเอิ้นนี่ยังไงสารกลุ่มซีที่ ใส่ไว้แล้วเพื่อป้องกันพวกแมลงพวกนี้ยังไง
มันเจาะ
แต่ช่วงนี้มีผลต่อไส้เดือนอะไรไหม
บัว ตัวนี้คือในกลุ่มนี้จะบ่มีผลต่อไส้เดือน
เพราะว่าไส้เดือนมันเทียดินนซุ่นเนี่ยอีนี่
บางคนเขาเจ้าก็ใส่ตัวนี้เขาเอิ้นว่าตัวขาล่า
นั่น
อ๋อของแอมเบ้ตัวนี้
ของแอมเบ้
อ๋อทุกอย่างเป็นของแอมเบ้เลยครับผม ติดต่อได้ครับไอ้
ติดต่อได้ก็
พวกเนี่ยผู้ปลูกเนี่ยครับ
ผู้ปลูก ซ้ำนี่
แอมเว
ซ้ำนี่นะครับ
แมน
บาดนี้เขาจีกตรงตัวนี้เอาตั้งแล้วพูดดินขึ้น
นี่เรามันทำมันไม่ลาก
ครับผม
ทุเรียนที่ดีมันต้องลากต้องลาย
มันต้องลาก
ปาดก้นค่อยถอด
ปาดเป็นสีเลย
ค่อยถอดถุงดึงขึ้นทั้ง
เขาคมตะนายโอ้สมเป็นมีดตำรวจเลยนะ
ถุงเปื่อยบ่
นี่แหละเราพกไป
ส้มเป็นมีดตำรวจ
ไปเสียนอนเพื่อปราบจราจร
เมื่อนั้นพ่อกันที่วันน้ำเทียงแล้วพกกันนี่แหละไป จับผิดจับผิดจับกระบอง
เออ
ผมเต้นกับว่าถือไปแล้วผมเมาโหดผมมือนั่นไอ้หน่อยผมมันมามวนไปมือนี่
ยางออกมา
บ่มวนหรอบ่มวนล่ำเหร
ยางรถนั่นน้อยๆแห้งดี
อันที่เจ้าให้ข่อย
นั่นยางรถนั่นยางรถยนต์เอามาว่างว่างว่างมันสบายกว่ามันเป็นกบกระโดดเลยมันโดดตุ้มโดดไปอยู่นั่น
อันที่เจ้าให้ข่อยผสมน้ำฮดอันเดียวกันบ่
ถูกต้องเลยไอ้ไตโคเดอร์มา
ไม่นี่เฮาหด
หมายถึงว่าตรงนี้ข่อยต้องใส่ดูบ่หรือว่าเอาเจ้าให้ข่อยซ้ำนี่
15 เดือนละครั้ง เดี๋ยววันที่15มันไอ้กลางเดือนมันอาจจะมาอยู่ตัวนี้ไตโคเดอร์มา
เอาที่สรุปง่ายได้เพื่อนดูแลจนเป็นหน่วย
แม่นคือเขาก็ดูแลไปจังซี่ล่ะพอลงดินแล้วถึงระยะหนึงมันจะคอยแตกใจเย็นได้ในช่วง3 เดือนแรกหรือปีแรกขอให้มันบ่ตายแล้วก็หลักๆก็คือระวังล่า
ถึงปีอยู่
ล่าข้างบนแล้วก็ล่าข้างล่างล่าดินแล้วมันจะ
นี่ร้อยมันแตก
ปีแรกที่ปีหนึงยังบ่ไป
อันนี้ใบแก่แล้วมันเตรียมถอดยอดอีกนี่จังซี่
ร้อยอีกจังเดียวยัง
แล้วก็ว่าจะ3-4 อาทิตย์มันแตกอยู่ปีหนึงกัน
มันบ่ไปประมาณ
เดียวเนี่ย
มันบ่ไปประมาณนี่มันยังอยู่คือเก่าจังซี่ดิ
เดี๋ยวมันก็แตก
อันนี้นี่เขาเอิ้นงาค่ำ
เอองาค่ำ
นี่งาค่ำ
งาเอาจริง
งาที่มันสิออกดอก
มาศึกษาเพิ่มเติม
เขาตัดทิ้งก็ได้นี่บ่จำเป็น
บอกคือผมมาศึกษาเพิ่มเติมจากอาจารย์ทำซื้อดิซื้อดิ
ต้องนี่กระจร
ไปจรศิลป์
เรียกงาไหนที่มันตรงกัน
เออ
ให้ตัดออกอันใดอันหนึง
เยี่ยม
ให้มันตรงกัน
เลย
ต้องให้มันเรียงกันจังซี่
แม่
บางเทียมแตกยอดแล้วมันตรงกัน
อ๋อเป็น
ตัดอันใดอัน
เป็นแต่ได้กินเยอะดอกหมากเยอะมันโจทย์
เพราะว่าผู้เพิ่นสิไปตัดกิ่ง
อธิบายนี่ที่ละเออ
ผู้เพิ่นสิไปตัดกิ่งอยู่
พอดีแล้วมีโตมาซอยอธิบายแล้วนะ
แม่นนี่พวกจังสีจงไว้จังสีใหญ่ๆจังสีอันพวกนี้มัน
สวยๆปลูกมือสันวันดีพร้อม
คือโค้งสั่งนะเป็นอย่างคือเลี้ยง
เลี้ยงกบ
17 พฤษภา
สิได้กิน
เออ
แมน17 พฤษภาคม
ไปใส่เบ็ดได้บัดนี้
วันพืชมงคล มือสันวันดี
เอาโคแดงมา